สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาทำเมนูสุกนะครับ ทำเป็น จิ้นก้อน เนื้อก้อนนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อก้อนนะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็เนื้อวัวนะครับ เพียงแต่ว่าเอาใส่ตู้เย็นไว้มันเป็นชีแบบนี้ อันนี้เป็นเนื้อใหม่ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสับกันก่อนเนาะพี่น้อง ต้องต้องเป็นเหมือนทำเป็นเนื้อสับอะเนาะ เดี๋ยวจะมาให้ดูพี่น้อง สับ อ่าสับแรงไม่ได้ครับ เพราะว่ากลัวข้างบนเขาตื่นกัน สับเสร็จแล้วครับ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ ไม่ใช่เนื้อหมู เอาแช่แข็ง เอาแช่ฟิตไว้ไง มัน มันไม่ค่อยสด มันไม่สดเลยแหละ มันก็ เป็นของแช่แข็งเนาะ ซื้อมากินแล้วก็กินไม่หมด ก็เลยเอาใส่ฟิตไว้ครับ ทีนี้กินสดก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ มันไม่นี่ เขายังไม่ตื่นกันเลยครับพี่น้องเจ้านาย ก็เลยไม่อยากทำเสียงดังมาก เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะ กระเทียมครับแล้วก็ขิง ขิงเราซื้อมาไว้นานมากแล้ว เหี่ยว ต้องใส่ขิงด้วยนะ อืม หลังจากที่ตำเสร็จแล้วครับพี่น้องเราก็เอาใส่ลงไปเลย ครับ อันนี้ก็ใส่เครื่องปรุง ขมิ้นครับ ก็ ชูรส อันนี้ทำแบบบนดอยนะครับแบบบนแบบอาหารไทยใหญ่เลยแบบบนเขาเลย ไม่มีอะไรมาก เกลือ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บนดอยสมัยก่อนก็ไม่มีอะไรเนาะ จริงๆเรามีมะเขือเทศอีกไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวเราใส่มะนาวเอานะพี่น้อง จะได้ใช้มือได้เลยครับทานครับ ขิงกระเทียม ต้นหอม เขาเรียกเนื้อก้อนนะ แล้วก็ลองชิมดูว่ามัน รสชาติมันได้หรือยัง ก็น่าจะได้แล้วใส่เกลืออีกนิดหน่อย ฉับก็ไม่ขาดพี่น้อง <laughs> ไม่กล้าฉับแรงไง ถ้าเป็นคนไทยใหญ่อาจจะรู้ดีนะครับเมนูนี้ เสียงดังนิดหน่อยนะครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้อง ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะเป็นก้อนนะฮะ แต่ว่า จะเป็นหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าถ้าแบบใคร อ่าไขมันเยอะก็จะไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่บ้านเรามันจะมีรากไม้ไอ้นางไม้ชนิดนึงอะนางไม้หมากคำป้อมอะ เขาก็จะมาขุดขุดขุดแล้วก็ทำให้เป็น เป็นพงแล้วก็เอามาใส่รวมกันนิดหน่อยมันก็จะฝาดฝาดแล้วมันก็จะก่อติดเลยพี่น้อง นี่ทำไงเอามาใส่ พี่น้อง นะครับ อันนี้คือเนื้อก้อนนะ เขาเรียกเนื้อก้อนเนื้อก้อนเนื้อก้อน เราไปใช้ไฟกันเลย ที่นี่เราก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ เราให้มันสุกก่อนค่อยมาเปิดเนาะ อ่าครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวลองมันยังไม่ยังไม่สุกหรอกครับ เราก็ต้องปิดไว้ก่อนนะครับ ให้มันแห้งแล้วก็ จะใส่น้ำลงไปหรือว่าบางคนไม่ต้องใส่น้ำกินแบบแห้งๆก็ได้ ถ้าคนไหนชอบแบบ นี่น้ำก็เราก็ใส่น้ำเดี๋ยวก็จะทำน้ำพริกมันด้วยนะฮะ อ่าครับพี่น้อง มืดนิดนึงเนาะ มันต้องหันไปอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริก น้ำพริกเนื้อก้อน น้ำพริกคลุกกระเทียมก่อนนะคะ ถ้าเหมือนน้ำพริกปลาทูพี่น้อง มืดมากเลยไปไม่เห็น หรือ ลมแรงมากค่ะพี่น้อง ที่นี่ก็ สุกเรียบร้อยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมันเลยนะ แต่จริงๆแล้ว ใส่น้ำมังไม่ใส่น้ำมังเนาะเดี๋ยวตักออกก่อน บางอันก็แตกอะ คนบางคนเขาจะไม่ชอบใส่ จะไม่ชอบใส่น้ำไง แล้วก็จะแบบ ทำให้เขาว่างเนาะพี่น้อง มืดก็ ปึ๊บปึ๊บ ใส่น้ำไปเลยนะครับ เวลาใส่น้ำต้องใส่น้ำ เอ่อต้องใส่น้ำร้อนนะไม่งั้นก็มันคาว น้ำเนี่ยเพราะว่าเราก็อยากชดน้ำแกงบ้างนะที่มันที่ไม่ใส่น้ำเราก็อันนั้น เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริก อืม นะครับ น้ำพริกก็จะมีพริก กระเทียม จะมีพริกพริกแห้งด้วยนะครับ แล้วก็จะมี พริกกะเหรี่ยงตำลงไปทั้งอันเลยนะ เก็บใช้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อืมครับพี่น้อง ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปในอันนี้น้ำพริกเคยน้ำพริกเนื้อก้อน เนาะ ทีนี้เราก็ตักเอาอัน อ่า ใส่เลยเนี่ย ก็ใส่ลงไป อร่อยนะครับลองทำดูนะครับ แล้วก็ได้ใส่ เกลือชูรสลงไปอีกนิดหน่อยน้ำพริกมันต้องเข้มข้น เกลือนิดนึง แล้วก็อันนี้ครับ มะนาว อืม โหสุดยอดนะครับ ใส่น้ำปลานิดหน่อย มันจะได้แซ่บ นะครับ อ่ะมาครับพี่น้องกินข้าวกัน น้ำพริกเนื้อก้อน แต่ว่ามันไม่เห็นชัดเหมือน เหมือนแนวยาวเนาะครับ น้ำพริกนี่อร่อยมากนะครับเข้มข้นมาก จะมีพริกมีจะหอมพริกคั่วกระเทียมคั่วนะครับ อือหือร้อน
ทำไมไม่เทออกจากโคกมาก
อืมถึงอ่ะ
ไม่ได้นะ
แล้วปัจจุบันเรากินทั้งโคกเลย เดี๋ยวก็รัก
กินไม่ได้
เธอเป็นไรอ่ะทำไมเธอกินไม่ได้
ออกลูกค้าแหละ
โอ้เธอจะมีลูกอีกเหรอเนี่ย
ไม่ออกลูกค้าก็ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย
อะไรทำไม่ได้ เทก็เท
จะมากินอะไรในโคก
โดนด่า
ผู้หญิงผู้ยาเขาไม่กินหรอกในโคก
อืม ถ้าเธอคิดจะไม่ลูกเธอก็ต้อง
ไม่ได้เกี่ยวกับมีลูกหรอกคือทำอย่างอื่นเหมือนกันแหละ
เธอต้องแต่งงานกับผู้ชาย
ไม่จำเป็นต้องมีลูกหรอก
เอามาหาให้เอาบ้าง
มากินในโคกไม่ได้
อร่อยครับพี่น้อง ลอง ไม่กวน
ซื้อแบบนี้ซื้อแบบดีๆไม่ได้แล้ว
กวนครับ
วันหลังซื้อข้าวเหนียวมาไว้อย่างนี้
พูดไปเลย พูดดิ พูดอีก มันจะได้เข้าไปอยู่ในโซเชียลให้หมดเลย อืม อืม
กินข้าวเหนียว <laughs> พอแล้วมั้ง กินไส้กรอก มาพี่น้องกินน้ำกัน <laughs> พอแล้วมั้งอายละ <laughs>
โอเคครับพี่น้องแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดตาเอ่อกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เป็น ให้เป็นกำลังใจ <laughs> พูดไม่เป็นอะ ให้เป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับอืม โอเคขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่เสมอนะครับผม